สีแดงความพร้อมเต็มร้อย
น้ำเงินเหรอ น้ำเงินเนี่ยก็
ยังไงยังไง
กลางพร้อม แต่ว่าหน้าหน้าอาจจะไม่มีวันนี้ เพราะว่าตัวสีน้ำเงินเน้นกลาง
อ่า เน้นกลางอ่า
ทีมเก๊ก็เน้นหน้า
ทีมทีมผมก็เน้น
ใช่
เน้นหน้าแล้วก็หัวเราะเน้นตลก
เน้นตลกเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกเราก็เรียกว่าซ้อมกันมาประมาณสองวีคสามวีคก่อนก่อนวันนี้ครับก็ถือว่าแต่ละทีมก็แบบโหตอนซ้อมเราก็เห็นนะกลางทีมสีน้ำเงินก็แบบเล่นเป็นกันหลายตัวแต่ทีมผมเนี่ยพอมาวันจริงปุ๊บมีกองหลังที่ไม่ได้มาหลายคน
ใช่
ก็มีกองหลังรูปร่างสูงใหญ่หลายคนก็เรียกว่าผมคิดว่าฟุตบอลช่องสามปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่
แน่นเลย ใช่
กล้าพูดได้ว่าน่าจะสนุกกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช่
แมตช์นี้อยากให้จับตาอะไรเป็นพิเศษ ใครมาวินหรือว่าจุดไหนยังไง
ยังไงดีจับตานักฟุตบอลของพวกเรานี่แหละหรือว่ามีใครไหม
ก็ น้องๆนี่แหละ New Energy เนี่ยแหละใช่ไหมเทรนใหม่ก็คือบางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็อาจจะอาจจะไม่ได้เตะบอลแบบเก่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาซ้อมปุ๊บเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเขาอะเริ่มพัฒนาพัฒนาแล้วก็เล่นบอลเป็นยิงบอลเป็นจ่ายบอลเป็นอะไร
ใช่ใช่ ใช่ พัฒนา ใช่ คือสามารถบอกได้ว่าแบบน้องๆเอ่อเจนใหม่ของพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งแต่ว่าหลายๆคนก็จะมี เอ่อเรียกว่ามีกีฬาที่ตัวเองเล่นอยู่แล้วส่วนตัวเล่นบาสเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบมีความฟิตอยู่แล้วแหละแต่โอเคอาจจะเตะฟุตบอลไม่ได้เป็นกันทุกคน
บาส หล่อหล่อหล่อแน่นอน
แต่หล่อแน่นอนอ่า
หล่อแน่นอน
อ่ะอย่างเจนใหม่เราใครคนไหนเป็นความหวังของทีมเราบ้าง
ของผมเหรอ
ที่เป็นคนทำประตู
ของผมเหรอ
อ่ะเพราะว่าพี่โป๊ปเราเลือกพี่โป๊ป
เอาเอาหน้าตาหรือฝีมือ
เอาฝีมือก่อนเพราะว่าตอนเราเลือกรู้สึกว่าคนนี้มั่นใจได้แน่นอนคนนี้
ฝีมือเหรอ
หน้าตานี่ห้ามพูดตัวเองนะไม่ได้
ฝีมือเหรอ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อะที่ผมชอบนะ ก็จะเป็น
ไม่เอาผู้หญิงนะไม่พูดชื่อผู้หญิงนะ
ไม่มีทีมทีมเราไม่มีผู้หญิงผู้ชาย
ไม่มีไม่มี ใช่ก็จะเป็นสมิธ
อ่า
นะสมิธแล้วก็
แปดปอดสมิธแปดปอด
ที่ แล้วก็ชอบเอ่อมีนกับภูมิ
อ่า
น้องมีนกับภูมิใช่ครับ
โอเค
ปกติจะเล่นบอลได้อยู่แล้ว
เออเออเออ
แต่ว่าสามคนนี้ก็จะเป็นแบบเข้าตาผมที่ผมวาง
มีนิชคุณหรือมีพี
มีนิชคุณเอ้ยไม่ใช่ของพี่โป๊เป็นมีนพีรวิทย์
เออ นี่คุณอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งเกสใช่ไหมเออ
มีนิชคุณอยู่ฝั่งผม
อ่าแสดงว่าสามคนนี้คือฝากความหวังในการทำลูกโทษได้เอ้ย
เอ่อในการเล่นในการเล่นโทษจะเป็นอีกอีกอีกชุดหนึ่ง
จุดโทษ อ่า อ่ะแล้วถ้าเป็นเจนเราล่ะที่ใครสามารถทำประตูได้ที่พี่โป๊ปรู้สึกว่าอืม
ไม่อยากจะพูดเลยนะ
เราเองหรือว่าไง
พูดมาขนาดนี้แล้วก็ต้องพูดแล้วแหละ
เจนผมเหรอก็ ก็เหลือผมนี่แหละ
แต่แต่พี่โป๊ปฟิตใช่ไหมคะเพราะหลายคนห่วงตั้งแต่วันที่เนี่ย
ก็
เข่าเข่าหลังเหลืองอ่ะมันเป็น
วันนี้จะเป็นวันที่ได้ลงสนามจริงๆ เพราะว่าหยุดมาประมาณอาทิตย์กว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยเพื่อเพื่อที่จะแบบเผื่อจะเล่นวันจริงเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปเจ็บวันซ้อมใช่ไหมครับ
อืม
ก็ถามว่าฟิตไหมเท่ากับตอนสมัยก่อนไหมคงไม่หรอกแต่ว่าความเก๋ามันก็ยังมีอยู่บ้าง
อุ้ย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  อันนี้ต้องให้คนคนอื่นเขาพูดสิเราอะ
ก็เหรอไม่อันนี้อันนี้หมายถึงว่าตัวเราเรารู้สึกว่า
อ๋ออ่าอ่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อย่างอย่างวันนี้ที่ตอนจับฉลากพี่โป๊ปกังวลไหมเพราะด้วยความ ที่เราไม่ได้มา
อ่า
บาดเจ็บหรืออะไร
จริงๆจริงๆอ่ะรู้สึกว่าไม่ไม่ได้แย่มากแต่ว่ามีน้องๆที่เราอ่ะหวังไว้อ่ะก็ไม่ได้มาสองสามคน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าพอวันจริงก็ต้องเอาละต้องสู้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างจากฝึกซ้อมมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างการลงสนาม
ดีนะ ผมชอบความของผมเนี่ยเป็นทีมเวิร์กผมจะแบบตัวต่อตัวเนี่ยอาจจะความสามารถอาจจะไม่ดีมากแต่ว่า ประทับใจตรงที่ว่าน้องๆเล่นกันเป็นทีมเพราะว่าผมจะเป็นนักกีฬาที่แบบชอบเล่นเป็นทีมแบบไม่ไม่ชอบโชว์เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยในนิสัยของผมเองอะนะแล้วพอได้เป็นกัปตันปุ๊บแล้วน้องๆบางคนก็เลี้ยงเก่งเหลือเกินอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าเลี้ยงพยายามแบบเลี้ยงไปหนึ่งสองจ่ายหรือหนึ่งสองยิงอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นระบบ
อืม อืม
แต่ผมมาได้ได้ความตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเออน้องๆทำได้อย่างที่อย่างที่เราอย่างที่เราเป็นมา
อืม
แล้วความสมบูรณ์ของกัปตันนะครับณวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติมันเต็มแล้ว
เอ่อ ผมให้ประมาณสักแปดสิบถึงเก้าสิบ
เฮ้ยก็เยอะนะ
ก็เยอะก็ก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่
อืม
แล้วที่บาดเจ็บเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับข้อเท้า ข้อเท้าก็รักษามาเดือนกว่าพอดีก็ แบบเต็มที่ทั้งกายภาพทั้ง เอ่อหาหมอกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเดี๋ยววันนี้ก็ลองดูครับว่าจะวิ่งได้เยอะแค่ไหน
ซึ่งมีความกังวลมาเพราะพี่โป๊ปเป็นคนชอบเตะบอลอยู่แล้ว
กังวลอยู่แล้วกังวลมาก
ใช่
คือนักฟุตบอลนะถ้าบาดเจ็บอะกังวลเพราะว่า เคยเล่นเล่นดีแล้วก็เคยแบบร่างกายดีอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
วันหนึ่งมันกระเพกอย่างเงี้ยมันก็มันก็เซ็ง
อืมอย่างอย่างวันนี้ต้องแบบตรงวิ่งระวังตรงไหนวิ่งห้ามวิ่งเยอะห้าม่
เอ อ ไม่ยังไม่กังวลต้องลองวิ่งดูถึงจะรู้
อืม
ก็เต็มเต็มเก้าสิบนาทีแน่นอน
อาจจะไม่เต็ม ไม่เต็มอาจจะให้น้องๆมาช่วยนิดนึง
คือคนที่เต็มก็คือเคสแน่นอน
ไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่มีใครเต็มหรอกใช่
เอาแจ้งให้ทราบก่อน
แจ้งให้ทราบก่อน เล่นเล่นประมาณสี่สิบห้านาที
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่แบบว่าแบ่งแบ่งแบบสิบห้านาทีแรกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราให้น้องๆได้ได้เล่นกันทุกคนใช่ประมาณนั้น
แบ่งแบ่ง แบ่ง quarter
แล้วอย่างแล้วอย่างทีมพี่เกณฑ์อ่ะ
เออ
ไฟกับทีมพี่โป๊ปคนไหนที่รู้สึกว่า
ตัวตัวตัวเต็งของเรา
ตัวเต็งเหรอของผมมีกราฟ
เยอะทีมเกมเยอะมาก
แต่ว่ามีสองเซนเตอร์ฮาล์ฟของผมมีกระทิงแล้วก็มีนิชคุณ
อ่ะแต่เขากังวลไงเพราะว่าเขาไอ้นี่ไงเขากังวลว่าเขาเล่นบาสไง
คือสองคนเนี้ย เขาเป็นนักบาสแต่ว่าเขาฟิตไงเขาฟิตแล้วเขาเขาตัวใหญ่แล้วเขาแบบสามารถแบบว่าถ้าผมบอกว่ากระทิงวิ่งไล่ตามคนนี้นะมีนวิ่งไล่ตามคนนี้อย่าปล่อยนะ
ใช่ ใช่
อืม
เขาจะเชื่อฟังแล้วเขาจะทำตาม
อ๋อ
แล้วคือสองคนนี้โคตรฟิต แล้วตัวใหญ่ด้วย
และส่งสองคนนี้ประกบทีมพี่โป๊ปคนไหนดี
ก็ที
นี่นี่เดี๋ยวต้องมีคน man mark ผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว
ของเขาจะสูงหลังเขาจะสูงหลังหน้าเราจะเตี้ยมันจะลงตัวมากหน้าเราจะแบบว่าไม่สูงมาก
คือจะมาโยนหม่งให้ไม่ได้นะ
เออเออ
ไม่ได้ ของผมจะมุดแน่นอนวันนี้ เด่นคุณอย่างเงี้ยณเดชน์อย่างเงี้ย
เออเราขายหน้าตาเราขายหน้าตาทีมเรา
เด่นคุณดีดี
อ่ะ แล้วทีมพี่พี่เกณฑ์อะคนดีของเราอ่ะแก๊งคนดีเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ เฮ้ย
ทำไมทำไม
เฮ้ยแต่มีนะมีมี
เออทำอะไรได้บ้าง
ดูเขาดีดูเขาดีกว่าเกสอ่ะ
คือแก๊งแก๊งคนดีเนี่ยน่าจะมาหัวเราะหัวเราะกันซะเยอะเพราะว่าผมวางเจมส์จิมาริโอยืนกองหน้าก่อนเลย
อ่า
อ่าแต่ว่าแต่ว่าของผมก็จะมี
บอย
คนหนึ่งที่บ้าพลังหน่อย
อ่า
อเล็กธีรเดช อันเนี้ยผมอยากจะจับไปยืนฝั่งซ้ายแต่แบบอยากให้ยืนออกไปนอกเส้นนะให้ไปยืนข้างนอกอะ
อ๋อ เฮ้ยไอ้ไอ้อ๋อ
เขาบอกว่าฝั่งซ้ายเขาขอเล่นก็เลยแบบว่าก็ยกภาระหน้าที่ฝั่งซ้ายให้เขาให้เขาไปวิ่งขึ้นวิ่งลงของเขาแล้วก็คุณบอยก็มายืนเล่นตรงกลาง
เออ เออ
ประมาณนี้อันนี้อันนี้หน้าที่
อย่างปีนี้อย่างปีนี้มีเคล็ดลับไหมครับว่าใครจะชนะหรือว่ายังไง
คือจริงๆก็คุยกับพี่โป๊ไว้แหละว่าแบบ ด้วยความที่ผมกับพี่โป๊แบบเตะฟุตบอลด้วยกันมานานแล้วเรารู้สึกว่าปีเนี้ย เราจะไม่มีการแบบว่าเราจะไม่มีการแบบว่ายอมให้สีไหนยิงกัน
ออมออม แบบ
ง่ายๆ
ง่าย
อืม
เราจะตั้งใจเล่นกันเต็มที่แต่ว่าเรื่องของมิตรภาพเรื่องของความเป็นนักแสดงอ่ะก็ก็มาอันดับหนึ่ง ใช่เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คือทุกคนอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลหรอกแต่ว่าเป็นนักกีฬาไงแต่ก็ทุกคนก็เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเราจะเล่นกันแบบ ก็ยิงประตูกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่ะสุดท้ายแล้วให้สามคนฝากแฟนๆช่องสามก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมฝากโอเคก็วันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่แฟนคลับของพวกเราที่นั่งอยู่บนสแตนว่าผมเชื่อว่าตอนนี้อากาศร้อนอยากให้อยากให้ทุกคนนะเชียร์พวกเราซ้อมให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ไม่ร้อนมากแล้วก็มีกำลังใจมากเขาส่งกำลังใจมาหาพวกเราผมก็ส่งกำลังใจกลับไปหาทุกคน
ครับก็ ก็
ให้ให้พี่โป๊ป
ได้ได้
ครับผม
ครับก็เอ่อขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาชมพวกเรา ทั้งนักฟุตบอลนักแสดงนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เราอุตส่าห์มา มาทนร้อนตากแดดนะครับยังไงพวกเราก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆนะครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณนะครับผม
เสิร์ชกล้องกลางครับผม